สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำค่อนข้างปรับขึ้นรุนแรงเลยครับ ที่อยู่ประมาณเกือบเกือบสิบสี่ จุดครับ ขึ้นมาปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม จุดครับ เนื่องจากว่าได้รับปัจจัยก็คือตัวของไบเดนครับที่มีการออกมาบอกแล้วครับว่าจะหนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ สอดคล้องกับ bond yield ครับเมื่อวานนี้ก็ปรับลงจาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทำให้ดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ราคาทองคำก็ปรับขึ้นประมาณ สิบสี่ จุด ตรงกันข้ามครับทางฝั่งตลาดหุ้น ก็คือดาวโจนส์ครับ หลังจากเมื่อวานนี้มีการทำ new high บริเวณ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการย่อลงมา เก้าสิบหกจุดเก้าห้า จุดครับ ลงมาปิดบริเวณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนั่นเองครับ แล้วก็ตัวของค่าเงินบาทครับ ก็มีการแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นครับ แต่แข็งค่าเพียงเล็กน้อยที่ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มาปิดบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ครับ และสุดท้ายแล้วครับสำคัญก็คือตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่ถือทองคำมากที่สุดในโลกครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ราคาทองคำแม้จะมีการปรับตัวขึ้นไปประมาณ สิบสี่ จุดใช่ไหมครับ ตัว เอส พี ดี อาร์ มีการเทขาย สามจุดเจ็ดแปด ตันนั่นเองครับ และปัจจุบันมีการถือครองอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ตันครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับนัยสำคัญถึงแม้ราคาทองคำจะมีการปรับขึ้นไปครับ ตัว เอส พี ดี อาร์ ก็ยังมีการเทขายอย่างต่อเนื่องครับ ต่อไปครับก็ไปดูภาพรวมกันครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเมื่อคืนนี้ครับ ตัวเลข ของ เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างดีครับ เกิดจากที่เมื่อคืนนี้มี ตัวเลขเศรษฐกิจตำแหน่งงานว่างที่จะเปิดรับใหม่นะครับ ก็ คาดการณ์อยู่ที่ หก ล้านตำแหน่ง ตัวเลขจริงออกมาอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนตำแหน่ง แค่นั้นดีกว่าคาดการณ์ครับ แต่ว่าตลาดมีการให้การตอบรับเกี่ยวกับโครงการไบเดน ที่หนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าครับ จึงทำให้ตัวดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่า ต่อไปครับ ไปดูทางฝั่งเกี่ยวกับตลาดหุ้นมั้งครับ ที่มีการฮือฮากันครับว่า margin สะเทือนระดับโลก หมายความว่าตัว กองทุนครับ ที่เป็น เข้าไปลงทุนเกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยี แล้วมีการใช้อัตราทดหรือว่า gearing หรือว่า leverage นั่นเองครับในภาษาหุ้น ก็ทำให้เขานั้นขาดทุน พอขาดทุนปุ๊บ ก็ไม่มีการเติมเงินเข้าไปในพอร์ตใช่ไหมครับ เพื่อรักษาหรือว่าประคอง margin จึงมีการ force sell ครับ หรือมีการบังคับขายทำให้ กองทุนครับ มีการขาดทุนอย่างหนักครับ แต่ที่สำคัญครับ กองทุนนั้นแทบจะไม่ส่งผลเกี่ยวกับปริมาณเงินเลย แต่ดันมาส่งผลกับคนที่ให้ยืม margin ครับ อย่างเช่นทางฝั่งเอเชียคือนามูระ ยุโรปก็เป็นเครดิตสวิสแล้วก็ตัวดอยแบงค์ที่อยู่ในเยอรมัน ฉะนั้นครับ เมื่อตัว อาร์ เค โก ครับกองทุนที่เข้าไปซื้อหุ้นแล้วก็ถูก force sell เนี่ย ทำให้ผู้ที่เคยปล่อยกู้ margin ให้กับตัว อาร์ เค โก เนี่ยครับราคาหุ้นนั้นปรับลงอย่างรุนแรงครับ อย่างเช่นตัวแรกครับก็คือ Goldman Sachs ปรับลงราว หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Morgan Stanley ครับปรับลง เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Credit Suisse ครับที่เป็นคนออก margin ให้กับตัว อาร์ เค โก เนี่ยระยะเวลาเกือบเกือบหนึ่งเดือนครับราคาหุ้นปรับลงไปแล้ว สิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แต่นักวิเคราะห์ยังมีการคาดการณ์ครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจากกองทุน อาร์ เค โก เนี่ยถูก force sell นะครับจะไม่ขยายไปในวงกว้าง ฉะนั้นต้องมาติดตามดูครับว่า ถึงแม้จะมีภาวะเสี่ยงครับ แต่ว่าตัวดัชนีดาวโจนส์เองเมื่อวานนี้ก็เพิ่งทำ new high ไปนะครับ นั้นต้องมาติดตามดูครับ แล้วก็ทางฝั่งของ มาตรการการคลังทางสหรัฐบ้างครับ ต้องเกริ่นอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์เข้ามาครับ ก็คือเขามีการลดภาษีจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ บริษัทชั้นนำของสหรัฐเนี่ยมีการเสียภาษีลดลงหรือแทบไม่เสียเลยครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างว่าการรายงานการศึกษาสถาบันนโยบายและเศรษฐกิจของสหรัฐนี่ครับออกมาบอกว่า บริษัทสัญชาติอเมริกันมากกว่า ห้าสิบ แห่งครับแทบไม่ต้องเสียภาษีสักแบบดอลลาร์เดียวเลยครับ แถมรายได้นะครับก่อนหักภาษีเกือบเกือบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ครับน่าสนน่าสนใจนะครับ ถึงแม้จะได้รายได้ที่เยอะครับ แต่ว่าในยุคยุคของทรัมป์รัฐบาลไม่ได้มีรายได้จากภาษีที่เพิ่มขึ้นเลยครับ แถมยังจะลดหย่อนได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างของ Nike ก็คือ Nike Nike มีการใช้ทุนของตัว อาร์ แอนด์ ดี ครับ Research Development นะครับ ในการเครดิตภาษีครับ คือทุนวิจัยนั่นเองครับทำให้เขานั้นได้ รับการขอคืนภาษีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าหากเปลี่ยนมุมมองมาทางฝั่งของไบเดนแล้ว ถึงแม้จะมีการอัดเม็ดเงินเข้าไปนะครับ แต่ก็ยังคงประคอง balance ครับ ก็คือมีการเก็บภาษีอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ และสุดท้ายครับก็เมื่อวานนี้ครับก็คือตัว ไอ เอ็ม เอฟ ครับมีการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะฟื้นตัวในปี หกสี่ อย่างแข็งแกร่งนะครับ และล่าสุดครับถึงแม้ โควิดจะกำลังระบาดใช่ไหมครับหลายๆประเทศก็มีการล็อกดาวน์เป็นรอบที่สามแล้ว แต่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ จะมีการคาดการณ์ครับว่า เศรษฐกิจหากได้วัคซีนแล้วครับจะมีการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งถึงแม้จะแต่ละประเทศจะมีการบริหารจัดการที่ไม่เหมือนกันก็ตามครับ ล่าสุดครับ ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาบอกว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วครับ ปีนี้คาดการณ์ว่า จี ดี พี จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอมาทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยขยายตัวอยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้ค่อนข้างสูงเลยครับ แล้วก็ประเทศที่พัฒนา ขอโทษนะครับ ประเทศที่เกิดใหม่นะครับหรือกำลังพัฒนาเนี่ยจะเติบโตในปีนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์นะครับสำคัญนะครับที่สำคัญเลย ไอ เอ็ม เอฟ ชี้เลยครับว่า ปีนี้ครับคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ว่า ประเทศอินเดียจะมีการโตเติบโตของ จี ดี พี ราวๆ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ๊ะ หรือจะแซงจีนขึ้นมาเป็นคู่แข่งกันแน่ครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ อาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ครับมุมมองนะฮะทองคำมัน ก็ค่อยๆขยับขึ้นนะฮะถือว่ามันก็ มีสัญญาณที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่า เอ่อเราเราก็ยังมองว่ามัน มันน่าจะเป็นการ rebound ในรอบรอบใหญ่มากกว่า นะครับนะ มันมันยังมีหลายๆปัจจัยนะครับที่ที่ยังไม่ค่อยเกื้อหนุนกันนะฮะ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังขายอยู่นะครับตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังยังขยับตัวดีขึ้นนะครับนะแล้วก็บอนด์ยิวก็ยังยังขยับขึ้นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย มันก็ยังมีหลายๆปัจจัยที่ที่ยังยังน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันได้อยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าระดับราคาที่มันขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างจะต่ำเกินไปแล้วเนี่ยนะก็จะมีนักลงทุนบางส่วนเนี่ย เข้าซื้อนะฮะเพื่อเก็งกำไร นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคนะฮะที่เราจะเล่นกันใน ช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับนะเราก็ไปดูกราฟกันก่อนนะครับในทางกราฟเทคนิคนะครับนะ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับนะเราเรา เราจะมองว่ามันมันน่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นมานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับระดับราคาเนี่ยมันก็ค่อยๆขยับขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ break trend ขึ้นมาได้นะครับนะซึ่ง บริเวณดังดังกล่าวนะครับคือ ผมให้ให้ดูภาพนะครับ เส้นดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเส้นในลักษณะที่ก่อนหน้านี้นะเป็นเป็นเส้น downtrend ขึ้นมานะครับแล้ว เมื่อมันทะลุกรอบขึ้นไปตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะทะลุกรอบเส้น downtrend ขึ้นไปเนี่ยสัญญาณมันก็จะเป็นบวกนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะฮะราคาเนี่ยมันจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับแล้วก็ การขยับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้า เรานับคลื่นเนี่ยนะครับนะก็ตามคลื่นเนี่ย นะ มีทั้งคลื่นย่อยแล้วก็คลื่นใหญ่เนี่ยนะครับนะก็ รูปแบบของการนับคลื่นเนี่ยก็อยู่ไปปลายทางแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ย ราคาได้ขยับเข้าตัวเออขยับตัวเข้าหาแนวต้านของวันวานนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็มองว่า สถานะที่มีกำไรเนี่ยนักทุนอาจจะแบ่งสถานะทางกำไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับ นะเพราะว่า มันอาจจะเกิดการขายทำกำไร ลงมานะครับนะดังนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของแรงขายทำกำไรลงมาด้วยนะฮะดังนั้น นักทุนท่านใดนะครับ นะที่เข้าซื้อไม่ทัน นะฮะ ก็อาจจะต้องรอให้ราคานั้นเกิดการปรับฐานราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนักทุนที่ จะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลง ก็เชื่อว่าทำได้เหมือนกันนะครับนะโดย มีจุด stop loss นะครับหากราคามันทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไป นะครับหากทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ นักลงทุนอาจจะ ทำการ stop loss นะครับคือใครที่เล่นฝั่ง short เนี่ยนะครับที่บริเวณ เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปเนี่ยถ้าใครเปิดเล่นฝั่ง short นะครับแล้วราคามันทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปอันเนี้ยให้นักลงทุนทำการ stop loss ออกไปนะครับ นะก็ ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปเนี่ย มันมัน สัญญาณของทองคำระยะกลางเนี่ยมันจะกลับมาเป็นบวกเป็นบวกนะครับนะ อย่างไรก็ตามนะในเบื้องต้นเนี่ยมันชนแนวต้านแล้วนะฮะก็เชื่อว่า มันน่าจะมีการย่อตัวลงมานะครับเมื่อการเกิดการย่อตัวลงมาก็ ให้นักลงทุนเนี่ยหาจังหวะ เพื่อ เข้าซื้อนะครับเดี๋ยวไปดูภาพใหญ่ทองคำนะครับอ่า อันนี้คือภาพใหญ่นะครับ ที่ผมบอกว่าทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปเนี่ยนั่นหมายความว่า ราคามันทะลุเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันขึ้นไปนะครับเมื่อมันทะลุเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปเนี่ยสัญญาณระยะกลางมันจะกลับมานะครับนะแล้วมันก็จะดีตัวขึ้นต่อนะแต่แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันยังไม่ทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะฮะก็ยังมองว่า ราคาก็น่าจะวิ่งอยู่ ภายใต้เส้น เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังมองเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นเท่านั้นเพียงระยะสั้นๆนะครับนะ เชื่อว่านะครับหากมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ย นะฮะ ก็ยัง มีแนวรับนะครับที่ที่น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับคือบริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญเนี่ยนะครับกรอบเนี้ยเป็นกรอบ กรอบที่น่าเข้าซื้อนะครับแต่กรอบกรอบแนวรับที่ที่น่าสนใจนะครับในกรณีถ้ามันหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงไปแล้วเนี่ยโอเคสัญญาณ ขาลงมันจะกลับมานะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับนะก็เล่นตามกรอบนี้นะครับแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับนะก็ อันนี้จะเป็นกรอบที่จะปิดสถานะทำไร หรือสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงอันนี้ทำสามารถทำได้นะครับนะในส่วนของแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นกรอบ เข้าซื้อนะครับนะถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมา stop loss นะครับนะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมา stop loss ออกไปนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะครับนะภาพรวม นะครับ ราคาก็ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับนะก็สัญญาณก็ยังมองเป็นลักษณะเพียง rebound สั้นๆนะครับ ขอโทษนะครับเพียงสัญญาณเป็นลักษณะของการ rebound นะครับอาจจะเป็น rebound รอบใหญ่ก็ได้นะฮะที่ผ่านมานะฮะ ก็แนวต้าน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ บาทอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านนะครับ ในขณะที่แนวรับนะฮะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับ มันเมื่อวานมันชนแนวต้านแล้วนะฮะวันนี้ให้ระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการย่อตัวหรือพักตัวนะเป็นลักษณะของการ อาจจะพักฐานของของของการดีดตัวขึ้นในรอบนี้ก็ได้นะครับ นะแล้วก็ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันยังมีปัจจัยที่ที่ยังค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับดังนั้นก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยก็ยังไม่น่าจะดีดตัวขึ้นได้ไกลมากนักนะครับนะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญถึง หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับกรอบนี้จะเป็นกรอบใหญ่ที่ มองว่าราคาทองคำเนี่ยยังไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ นะแล้วก็วันนี้ มันน่าจะมีสัญญาณการย่อพักตัวนะฮะหรือแรงขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมาด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะครับใครที่ตกรถหรือ จะรอเข้าซื้อเนี่ยก็แนะนำ แนวรับนะครับให้ราคามันเกิดการย่อตัวลงมาก่อนแล้วค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับนะ มาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับฝากคุณชลันทรด้วยนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วง กลางสัปดาห์นะฮะแล้วไปจนถึงช่วงท้ายสัปดาห์มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับฝากคุณชลันทรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ย เดี๋ยวไปดูครับว่าค่ำคืนนี้มีประกาศตัวเลขหนึ่งตัวด้วยกันครับ ก็คือช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับมีประกาศตัวเลขดุลการค้าครับ คาดกันอยู่ที่ลบ เจ็ดหมื่นสองร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าหากตัวเลขการค้า มีการลบน้อยกว่าคาดการณ์นะครับ จะเป็นผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐครับ หากออกมาลบมากกว่า เจ็ดหมื่นสองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่จะหนุนทองคำต่อไปครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชม สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ